I believe I can.
ถ่ายไม่ได้ไหมวะเจ็บไหมเจ็บไหมแค่210 เยนเองหมูไม่แพง
อาหารห้ามทิ้งลงพื้นนะครับ ต้องชิมให้ดูด้วยเหรอ
โอ้ย
ชีสหรือเปล่า
มา โคตรอร่อยแล้วที่นี่คือ Hotel Grand Toya นะครับค่ำคืนมืดๆวันนี้หิมะตก สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Nuying Young Channel ฮะ เราอยู่ที่สุวรรณภูมิ Airport นะครับ ทั้งหมด 4 ชีวิตจะเดินทางไปที่ ประเทศ Japan นะฮะหรือญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ก็เป็นประเทศที่เราไปบ่อยมาก แต่ว่าเรายังไม่เคยไปซัปโปโรหรือฮอกไกโดเลยนะฮะและครั้งนี้เราพาเด็กน้อยนะฮะเด็กน้อยภูผาไปด้วยไหนสวัสดีครับสิ สวัสดีครับ ภูผาไปไหนครับ
เพชรแปงคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปภูผาด้วยนะครับฝากช่องภูผากับช่อง Nuying Young นะครับต้องภูผาชื่อช่องอะไรครับ Here we go ใช่ไหมครับ
เยลูโก
เย้ เราเช็คอินออนไลน์มาแล้ว
เช็คอินออนไลน์มาแล้วครับ อันนี้รอ เอากระเป๋าไปโหลด ว้าวผู้ผาจะลงที่ Japan แล้วครับ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับนิวชิโตเซะนะครับ ที่ซัปโปโรฮอกไกโดนะครับผม ว่า แค่ชุดเหรอเนี่ย
ใส่เองยังอายเลยอ่ะ ตอนนี้รอกระเป๋าเดินทางแล้วครับ
โอเคครับระหว่างรอกระเป๋านะ ก็ไปแปรงฟันล้างหน้าเข้าห้องน้ำให้เสร็จก่อนก็ได้ นะครับเพราะใช้เวลาอยู่ 15-20 นาทีเนี่ย ไม่เราก็มาถึงปุ๊บออกจากตรงเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ ที่ตม.ตรวจคนเข้าเมือง <coughs> ศุลกากร ก็หาป้าย car rental
ตัวเตะ
ค่ะก็ออกมาก็ซ้ายเลยครับถ้าเช่ารถนะ แล้วก็มาลงลิฟต์ตัวซ้ายสุดเลย ไปชั้นไหนเนี่ย
ชั้น 1F
1F
โดนป้ายเหลืองเลย
นี่ ดูบรรยากาศครับ ข้างหลังก็มีหิมะขาวๆสวยๆ
โอ้ สโนเต็มพื้นเลยอ่ะ
เต็มพื้นเลย
วันนี้หิมะไม่ พี่หญิงเช่าบริษัทอะไรครับรอบนี้
นิปปอนครับ
เคล็ดลับคือเราจองเป็นเว็บภาษาญี่ปุ่นล้วนนะฮะ
ใช่ใช่ให้เป็น
นิปปอนคาร์เรน
It's what
นี่ ตอนนี้เขาไม่มีเจ้าหน้าที่นะฮะเป็นแบบนี้ทุกที่แล้วแต่โทรปุ๊บเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารับ
I make a reservation นะคะ
เราก็บอกข้อมูลเข้าไปนะฮะแล้วเขาก็จะให้เรารอที่นี่เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่มารับไม่ก็รถเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูครับ ภูผาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรครับแค่ขี้มูกแค่ขี้มูกโชว์เพื่อนๆเลย
ก็เขาบอกว่าให้รอตรงนี้ 5 to 10 minutes
นี่รู้สึกจะเป็นแบบนี้หลายสนามบิน
เขาก็ไม่รู้จะนั่งรอใครอะนะ ไม่ต้อง walk in แล้ว
ครับแล้วเราก็รอรถประมาณ 5-10 นาทีไม่นานเกินนี้เลยนะครับแล้วเขาก็มาส่งเราที่ออฟฟิศของนิปปอนเรนทาคาร์ตอนนี้ก็พี่หญิงกำลังทำเอกสารนะครับใช้ใบขับขี่พี่นุกับพาสปอร์ตพี่นุเป็นคนขับขี่
Well
นะฮะ
11 days is okay.
เจ้าหน้าที่เขาก็จะจัดการให้เรานะครับ มาเราไปดูนะฮะเรานั่งรถบัสมาประมาณ 5-10 นาทีนะครับ นิปปอนเรนทาคาก็จะอยู่ห่างจากตัว สนามบินมาประมาณหนึ่งนะฮะนี่ รถบัสคันเมื่อกี้พาเรามาที่นี่ อากาศกำลังดีเลยนะเนี่ยประมาณ 6-7 องศาได้
You must choose red.
Red one.
Okay, definitely red one.
Okay.
Okay,
This one.
not the green one. Car will be broken.
No green.
Okay, only red one.
Yeah, okay, I
Okay.
Okay.
understand. เมื่อเรามาที่ออฟฟิศของนิปปอนเรนทาคาแล้วนะครับเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะบอกเราว่าขับรถนะครับแบบนี้ป้ายจราจรประมาณนี้นะฮะที่สำคัญซึ่งจริงๆเขาจะบอกเราอยู่แล้วนะครับว่ามันต้องเป็นประมาณไหนเพราะว่าเรามีใบขับขี่สากลอยู่แล้วนะครับเขาจะขอใบขับขี่เราตัวจริงนะครับทั้งที่เป็นสากลแล้วก็เป็นของบ้านเราด้วยนะครับบางที่ก็ไม่ขอของบ้านเรานะแต่ติดตัวไปด้วยเพื่อกัน safe นะฮะแล้วเขาจะบอกวิธีการใช้รถเพราะช่วงนี้หิมะตกนะครับยาง snow เอยพื้นที่หิมะไฟสัญลักษณ์ต่างๆเขาจะบอกหมดเลยรวมถึงประกันภัยที่เราทำไว้ด้วยนะครับตรงนี้แจ่มมากๆเจ้าหน้าที่บอกดีมากนิปปอนเรนทาคาไปดูรถกันครับ
ละเอียดมาก
เจ้าหน้าที่บอกดีเนาะ
บอกข้อมูลละเอียดมากเลย
หลังจากทำเอกสารกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเช็ครถกันว่ามีริ้วรอยตรงไหนบ้างนะครับก่อนที่เราใช้เพราะว่ามันใช้มาก่อนแล้วแล้วก็รับรถแล้วก็ไปขับกันสนุกสนานด้วยความปลอดภัยนะครับ และนี่คือ รถ Honda Fit นะฮะหรือ Jazz บ้านเรานั่นเอง เราได้สีนี้มาด้วยสวยเชียวนี่เขาจะมีคาร์ซีทนะครับแบบนี้มาด้วยนะครับก็จะมี GPS ให้ด้วยเดี๋ยวไปลองขับกันดู
จัดกระเป๋ากันอยู่ครับว่าจะใส่ได้ไหม
ได้แล้ว
โอ้สบายต้องให้มืออาชีพ
ไป GPS เขาตั้งเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้แล้วนะครับ
เออ
แต่เราก็เตรียมของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่ชินในการใช้งาน เอามาแล้วครับ ทีนี้เราเช่ารถเสร็จแล้วเราขับรถออกมาเลยครับพวงมาลัยขวาขับง่ายเหมือนบ้านเราอยู่แล้ว เราก็มาที่ร้านทงคัตสึเจ้าเด็ดเจ้านี้เลยนะฮะพี่ที่นิปปอนเลนนาคานะครับ บอกเรามาว่าร้านนี้เจ๋งมากต้องมากิน ซึ่งเรามากินแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ดูบรรยากาศครับ ช่วงนี้หิมะกำลังสวยงามพอสมควรนะฮะแต่ไม่มีตกมาใหม่ๆเท่าไหร่เลยไปกิน ส่วนชื่อร้านก็ชื่อทามาฟูจินะครับ search ได้เลยเดี๋ยวขึ้น map ไว้ให้ด้วย กินจนลืมถ่ายเพราะหิวมาก ลงจากเครื่องมา ร้านนี้พี่ที่ร้านรถเช่านิปปอนแนะนำมานะครับ ห่างจากที่สนามบินประมาณสัก10 นาทีเนาะ
5 โล5 โล
ถนนขับง่ายสบายๆ อากาศเย็นมาก ที่นี่เขาจะมีข้าวให้เลือก3แบบ เราเลือกข้าวสูตรต้นตำรับของฮอกไกโดครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ มันมีปลาหมึก มีหอย ไม่รู้หอยอะไร อยู่ในนั้นมีกุ้ง มีผัก มีถั่ว
พี่บายกินข้าวกันลูก
อร่อยมาก ต้นตำรับของเขาก็อร่อย เขามีน้ำจิ้ม โคตรอร่อย ร้านนี้ตกจานละประมาณ 2,000 กว่าเยน ก็500-600 บาทนะครับ ต่อจาน อ่ะไปกินกันหน่อย นี่อิ่มมันแล้วนะครับ นี่ลานจอดก็กว้างขวางนะ ใครขับรถมาก็มาที่นี่เลยนะฮะสำหรับสาวก JDM ที่ชอบรถซิ่งนะ ดูดิ รถ JDM GTR Skyline หายากก็จอดอยู่ที่นี่อ่ะ เดี๋ยวก็ไปต่อที่โนโบริเบสึกันนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าหุบเขานรกนะฮะคนไปเที่ยวเยอะแล้วเราแวะๆไปดูแล้วกันนะครับพอให้เพื่อนๆเห็นภาพ มันก็แจ่มแบบนี้แหละครับ นี่เวลาเราขึ้นทางด่วนถ้าเรามีบัตร ETC card รวมไปแล้วในค่าเช่าก็นี่เข้าช่อง ETC นะครับ
มันมีแบบบัตรเหมาด้วยนะ เป็นรายวัน1 วัน2 วัน3 วันจน10 วัน15 วันอะไรเงี้ย ของเรา11 วัน10,000 เยนเช่า
เมื่อมาถึงโนบริเบสึนี่สัญลักษณ์คือพี่ยักษ์สีแดงก่อนตัวแรกเลย
เออ
ก็รู้ไปว่ามึงมาถูกแล้ว เอาละครับแล้วเราก็มาถึงแล้วแล้วก็จอดรถกันที่ลานจอดรถของหน้าบ่อน้ำพุร้อนโนโบริเบสึอันนี้นะครับ มีลานจอดรถด้วยและที่สำคัญโอ้โหจอดอยู่ดีๆแม่จ๋านี่น้องกวางนะครับ น้องกวางมาโชว์ตัวกินหญ้ากินต้นไม้อะไรตรงลานจอดรถเลย ธรรมชาติเลยนะไม่ให้สวนสัตว์ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ อย่างเจ๋งอ่ะเราไปเดินเล่นดูกันนะครับ และตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ โนโบเรเบสึนะครับ เป็นบ่อน้ำพุร้อนออนเซ็น ที่สำคัญมากๆของฮอกไกโดนะฮะนักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วมันก็โคตรใหญ่มากๆเลย ที่พักโรงแรมก็มีเยอะนะฮะ แต่เราไม่พักที่นี่เพราะเราดูแล้วมันเหงาๆ เดี๋ยวเราจะไปพักกันที่เลคโทย่าเดี๋ยวขับจากที่นี่ไปที่เลคโทย่าต่อเดี๋ยวแวะพามาดูกันแป๊บนึงนะฮะสวย
เหม็นเหมือนไข่เน่าเลย
กลิ่นนี่คือกลิ่นแบบ
กินไข่เน่า
กลิ่นกำมะถันกลิ่นออนเซ็นเนี่ย
กินไข่เน่า
หึงๆเลย ดูครับพี่น้อง ที่เห็นเขียวๆขาวๆนั่นคือแร่ธาตุทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็หิมะนะฮะเป็นส่วนหนึ่ง ไปดูกันต่อ สำหรับที่นี่นะฮะถ้าใครอยากมาคุณพ่อคุณแม่นะชอบ กินกำมะถันพวยพุ่ง แต่ไม่ได้เห็นน้ำเยอะนะที่เห็นนี่คือแร่ธาตุทั้งนั้นนะสีเทาสีขาวสีเขียว ช่วงนี้ก็มีหิมะเยอะอยู่นะฮะ อากาศเย็นมากตอนนี้ประมาณ2 องศา เห็นไหม เห็นควันที่ขึ้นมาไหมธรรมชาติล้วนๆเลยนะขึ้นมาจากพื้นดิน เราไปตุรกีใช่ไหม ที่เขาคิเมร่า เป็นไฟขึ้นมาเลยนะ แต่ที่นี่จะเป็นไอ้น้ำพวยพุ่ง เห็นน้ำบ้างบางส่วน สวยงามครับ พาไปดูทัวร์ประมาณนึงนะฮะไปกลับ สำหรับใครที่จะมาที่ โนโบริเบสึนะครับ ก็สามารถ ขับรถมานะประมาณ1 ชั่วโมงจากสนามบินนะครับ ก็ถึงแล้วนะฮะระหว่างทางก็แวะซูเปอร์แวะร้านอาหารกินได้ รถเช่าทุกคันส่วนใหญ่จะมี GPS มาให้อยู่แล้ว หรือใช้ใน Google Map จากมือถือเราก็ได้ GPS ก็ค่อนข้างเป๊ะนะฮะ บอกจุดพักรถบอกปั๊มน้ำมันให้หมดเลย แค่ search เบอร์โทรก็ได้ ถ้าเรา search Google Map จากมือถือเราแล้ว search เบอร์โทรนะ พิมพ์เข้าไป ใน GPS ของรถก็เจอแล้วไปเดี๋ยวไปเลคโทย่าโรงแรมที่เราพัก ตอนเย็นกินข้าวที่โรงแรมครับ โอ้เหนื่อย เย็นด้วยขึ้นเขาด้วย Lake โทย่านะครับ ทะเลสาบสวย
ฝั่งนู้นก็สวยนะ
In 1.0 kilometers, turn left.
มาถึงก็มืดซะแล้ว ตอนนี้ที่นี่ 5:44 นาที จากตรงเมื่อกี้นะฮะ เราก็มาถึงโรงแรมแล้ว Lake Toya Hotel Grand Toya นะครับ เราจะพักที่นี่กัน1คืน นะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อ ตรงนี้ก็สวยไม่เหงามากนะฮะ มี 7-Eleven เราก็อยู่ได้ละ โรงแรมมีมื้อเย็นให้เราด้วย1มื้อนะครับ เดี๋ยวขนของกันก่อน
ถึงแล้วค่ะห้องเป็นแบบห้องทาทามิ
เป็นเสือทารามิครับ หรืออะไรคนก็เข้าใจว่าเรียวกัง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าถูกต้องไหม
เปิดประตูเข้ามาดูที่นอนแล้วสิ
อะไรนะครับครูผาจะพาไปดูเลยนะครับ
พักก่อน
ให้ไปดูห้องน้ำตรงนี้
โอ้โหครูผาจะพาไปดู อันนี้ห้องน้ำเหรอครับ
ห้องน้ำใช่ครับ
ไหนเอาจะดูได้ยังไงย่าฉี่อยู่ มาดูห้องนอนแล้วค่ะ
ไปนี่อันนี้อะไร
อันนี้ห้องอะไร
เก็บของนี่
อ๋อมีที่นอนให้ด้วยนะ
เดี๋ยวครูผานอนในนี้ไหมครับนอนในนี้ไหม
เครื่อง
ผู้ใหญ่3เด็ก1
อะไรตรงนี้ด้วย
ว้าว
โอ้มีของใช้ผ้าเช็ดตัวอะไรก็อยู่ตรงนี้
ห้องอาบน้ำไม่มี เราต้องไปอาบอีกที่หนึ่งครับ
มีชุดชงชาด้วยมีน้ำให้นะ
ที่นี่มันเป็นไงมีห้องน้ำห้องอาบน้ำยังไง
มี ในห้องนอนน่ะจะเป็นห้องแบบสไตล์ Japanese คือเป็นเสื่อทาทามิ
นี่คือเล็กใส่ เสื่อทาทามินะ
แล้วก็ในห้องนอนจะมีแค่ห้องส้วมนะกับอ่างล้างหน้า ถ้าเราจะอาบน้ำเราต้องไปอาบแบบว่า public เอ้ยไม่ใช่ public อะของโรงแรมอะชั้นอีกชั้นหนึ่งเลย
น่ารักน่ารักมากเลย
อย่างนี้นี่
ดูโต๊ะกินข้าว
อย่างนี้
นี่โต๊ะกินข้าวโอ้โหนี่เสือทาทามิเนี่ยครับเขาห้ามลากกระเป๋าเข้ามานะครับต้องยกข้ามไปนะครับแล้วก็ห้ามใส่รองเท้าเข้ามาด้วย
ว้าวมาดูสิ
ดูวิวหน่อยครับ
ดูข้างหลังตรงเนี้ย
นี่เปิดหน้าต่างมาดูครับ
โอ้โหสวยมา
นี่ความเย็นระดับเย็นเฉียดเลย
ก เดี๋ยวเราลงไปเล่น
ทานข้าวเย็นกันครับ
ตรงนี้แหละ
ว้าว
แค่นี้
และนี่คือมื้อเย็นของเราในค่ำคืนนี้นะครับ เรียบร้อยครับมื้อค่ำเมื่อกี้เกลี้ยงไม่เหลือนี่ของหวานครับ นี่ก็กินไปแล้วเพิ่งนึกได้ว่าควรจะถ่าย พุดดิ้งมั้งหรือปิโป้ เจลลี่ mango <laughs> อร่อยมาก นี่เป็นอาหารเย็นมื้อที่อยู่ในแพ็กเกจของโรงแรมเรานะฮะ1คืน 5,000 บาทมีอาหารเช้าให้ด้วยนะ อาหารเช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันก็เป็นบุฟเฟ่ต์เห็นว่าดีอยู่
เป็นบุฟเฟ่ต์เหรอ
แล้วก็คืนนี้มันมีบุฟเฟ่ต์ปะไม่บุฟอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้
แล้วก็คืนนี้มันมีงานไฟด้วยพอดีเลย เดี๋ยวเราจะขับรถไปดูงานไฟกันนะครับ ใกล้ๆนี้เอง โรงแรมเขาให้ใบปลิวมา อร่อยมาก ไม่ได้หวานเลยนะ รสชาติแบบเหมือนมะม่วงเห็ดจริงๆอ่ะแต่เนื้อเป็น พุดดิ้งเยลลี่ เดี๋ยวพอ ไปดูไฟเสร็จก็ ไม่มีอะไรแล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้ไปไหนนะครับ
ฮาโกดาเตะ
พรุ่งนี้ไปฮาโกดะเตะนี่พี่หญิงบอกมา โอเคครับ เดี๋ยวไปดูไฟกัน
โอ้โห สวยมากเลย
โอ้โห สวยมากเลยครับ งานไฟที่ Lake โทย่านะครับ แล้วเราก็กลับมาที่โรงแรมนะครับ เดินมาก็มาเล่นกองหิมะหน้าโรงแรมที่เขาโกยทิ้งไว้แบบนี้นะฮะ แข็งๆแบบนี้ มันกำลังละลายแล้วมันเริ่มแข็งน่ากลัวนะครับ ดูรูปนี้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ของพี่หญิงไว้นะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ถ่ายได้ไหมวะ เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เดี๋ยวระวังเด็กลื่นด้วย เนี่ยประมาทเลินเล่อ เจ็บไหมพี่หญิง
เจ็บเนี่ยเดี๋ยว
เจ็บเลยเหรอ
ประคบเย็นก่อน
ไม่รู้คลิปถ่ายได้ไหมเดี๋ยวดู <laughs> นี่ตรง
นี่เอาน้ำแข็งประคบอยู่
เนี่ยหญิงลื่นตรงนี้เนี่ยขอบมัน
แล้วหัวฟาดลงตรงนี้เลย
ดีนะ ตรงนั้นไม่ค่อยแข็งมาก
ดีนะที่เป็นเดือนเห็นหิมะเออ
โอ้นี่ครับรอยหัวของมันมีหญิงครับ
เจ็บมากเห็นไหมผู้หา
สนุกไหมครับ
เล่นแบบเหมือนนี้ไม่ได้นะคะ มันอันตรายมาก
เนี่ย และคืนนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ดีครับโชคดีมากเลยที่พี่หญิงปลอดภัยนะครับไม่ได้เป็นสันปูนหรืออะไรเป็นหิมะที่จับตัวกันแข็งแล้วเวลาหิมะมันแข็งมากๆแล้วมันไม่ตกนานๆมันละลายแล้วมันก็แข็งจนลื่นครับ แล้วดูครับคืนนี้หิมะตกลงมาอีกแล้วครับคืนนี้เราโชคดีมากเลยครับคืนแรกแล้วก็เจอหิมะที่กำลังตกปรอยๆสวยมากครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ